สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเร่งช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมให้พร่องน้ำเตรียมพื้นที่รองรับน้ำหลากช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้
นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวว่าจากฝนตกหนักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคเหนือบางพื้นที่จนเกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่โดยจังหวัดขอนแก่นและมหาสารคามยังคงเกิดน้ำท่วมอยู่โดยเฉพาะทำนบดินชั่วคราวขาดบริเวณงานก่อสร้างปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้นของอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามจนมีน้ำไหลหลากไปยังพื้นที่ด้านท้ายน้ำและเกิดน้ำท่วมครอบคลุมพื้นที่5ตำบลคือตำบลโนนราศีตำบลกำพีตำบลดอนง้วตำบลบัวมาศในอำเภอบรบือและตำบลหนองม่วงซึ่งปริมาณน้ำดังกล่าวไหลลงลำน้ำเสียวใหญ่และหลากเข้าท่วมในพื้นที่6ตำบลในอำเภอวาปีปทุมคือตำบลหนองแสงตำบลโพชัยตำบลนาคาตำบลแคนและตำบลหัวเรือสทนช.ได้ประสานหน่วยงานในพื้นที่เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและให้หน่วยงานตรวจสอบความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมืออาคารชลศาสตร์และอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กที่มีปริมาณน้ำมากต้องพร่องน้ำก่อนเพื่อให้มีพื้นที่รองรับน้ำหลากที่จะเข้ามาอีกครั้งช่วงที่มรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นอีกระลอกประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนี้ปิยาพันธ์ ยังเทียนรายงาน